สวัสดีค่ะคุณสุภาพบุรุษทุกท่านที่กำลังรับชมวิดีโอนี้ด้วยใจที่เปิดกว้างดิฉันหมอรัชดาพรเริงยินดีขอส่งความสุขและสุขภาพที่ดีแด่ทุกท่านนะคะลองจินตนาการถึงเช้าอันเงียบสงบในบ้านของคุณพระอาทิตย์เพิ่งโผล่พ้นขอบม่านอากาศบริสุทธิ์พัดเข้ามาทางหน้าต่างที่แง้มไว้เล็กน้อย ข้างกายคุณคือภรรยาที่อยู่เคียงข้างมานานหลายสิบปียังคงหลับไหลอย่างสงบแต่เช้านี้กลับไม่ใช่ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นในใจแต่เป็นความรู้สึกผิดหวังที่ยากจะอธิบายไม่ใช่เพราะความรักลดน้อยลงหรือหมดความปรารถนาแต่เป็นเพราะร่างกายที่ไม่ตอบสนองเหมือนเคย ความปรารถนายังคงอยู่แต่ความกล้าที่จะเข้าใกล้กลับค่อยๆเลือนหายไปคุณทำได้เพียงนั่งที่ขอบเตียงจ้องมองพื้นแล้วถามตัวเองในใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างกายของฉันคุณไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะชายวัยหกสิบปีขึ้นไปจำนวนมากต่างเก็บงำคำถามเดียวกันนี้ไว้เงียบๆพวกเขาไม่บ่นไม่พูดเพียงแต่ค่อยๆถอยห่าง กล้าณความปรารถนาที่ไม่เคยเอ่ยออกมาและตีตัวออกจากคู่รักที่พวกเขายังรักอยู่ และที่น่าเศร้าคือภาวะนี้มักถูกมองว่าเป็นเรื่องปกติราวกับว่าการสูญเสียความปรารถนาเป็นราคาที่ต้องจ่ายตามวัยแต่ความจริงแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไปแค่ดิฉันมักพบผู้ป่วยเช่นนี้ในคลินิกพวกเขามาเพราะรู้สึกว่ามีบางอย่างขาดหายไปแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหน หลายคนรู้สึกอับอายบางคนถึงกับไม่เคยพูดความจริงกับภรรยามานานหลายปีว่าพวกเขารู้สึกอย่างไรคุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหมคะ อยากใกล้ชิดอยากอบอุ่นแต่ร่างกายกลับสวนทางหากเป็นเช่นนั้นให้ดิฉันได้อยู่เคียงข้างคุณในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่อาจไม่ค่อยได้พูดถึงในห้องนั่งเล่นแต่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อสุขภาพความสุขและศักดิ์ศรีของชายสูงวัยนั่นคือวิธีการฟื้นฟูความมั่นใจในตนเองอย่างเป็นธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้ยาเคมีไม่ต้องใช้อุปกรณ์ราคาแพงไม่ต้องเจ็บปวดเพียงแค่ใส่ใจกับจุดสามจุดบนร่างกายของเราทุกวันเพราะดิฉันเชื่อว่าร่างกายของผู้สูงอายุไม่ได้หมายความว่าอ่อนแอเพียงแต่ต้องการการดูแลที่อ่อนโยนและเข้าใจมากขึ้นเท่านั้นเรามาเริ่มต้นการเดินทางนี้ไปด้วยกันนะคะ บ่อยครั้งที่ชายที่มาที่คลินิกของดิฉันไม่ได้พูดถึงปัญหาที่แท้จริงในทันทีพวกเขามักจะเริ่มด้วยเรื่องความเหนื่อยล้านอนไม่หลับหรือปวดหลังเล็กน้อยแต่หลังจากพูดคุยไปสักพักด้วยน้ำเสียงที่เบาลงและสายตาที่ก้มต่ำลงเล็กน้อยพวกเขาก็จะเปิดเผยสิ่งที่รบกวนใจพวกเขาอะ อย่างแท้จริงร่างกายรู้สึกแตกต่างไม่เหมือนเดิมมีความปรารถนาแต่ยากที่จะทำให้เป็นจริง ดิฉันเข้าใจดีว่านี่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะพูดถึงโดยเฉพาะสำหรับผู้ชายในวัยเดียวกับคุณมีความรู้สึกอับอายความหยิ่งในศักดิ์ศรีหรือกลัวว่าจะถูกมองว่าไม่เป็นชายอีกต่อไปแต่สิ่งที่มักถูกมองข้ามไปคือภาวะนี้เป็นเรื่องที่พบได้บ่อยมากในความเป็นจริงจากข้อมูลของสมาคมแพทย์โรคบุรุษแห่งประเทศไทยชายเกือบครึ่งหนึ่งที่มีอายุเกินหกสิบปีประสบปัญหาการทำงานทางเพศลดลงไม่ว่าจะเป็นในด้านความต้องการทางเพศความแข็งตัวของอวัยวะเพศหรือความสามารถในการมีความใกล้ชิด อย่างไรก็ตามสิ่งที่ต้องเน้นย้ำคือนี่ไม่ใช่โรคและไม่ใช่เรื่องน่าอับอายนี่เป็นกระบวนการทางธรรมชาติของร่างกายที่กำลังส่งสัญญาณว่ามีบางส่วนในตัวเราที่ต้องการการดูแลเมื่ออายุมากขึ้นระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนจะค่อยๆลดลงการไหลเวียนของเลือดไปยังบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์ก็ไม่ แข็งแรงเหมือนเดิมกล้ามเนื้อที่เคยยืดหยุ่นและตอบสนองได้ดีก็เหนื่อยง่ายขึ้นประกอบกับความดันโลหิตสูงระดับน้ำตาลคอเลสเตอรอลและความเครียดที่สะสมมานานหลายปีทั้งหมดนี้มีส่วนทำให้ร่างกายไม่สอดคล้องกับหัวใจอีกต่อไป แต่ร่างกายของเราไม่ใช่วัตถุที่ไร้ชีวิตมันฉลาดมันส่งข้อความผ่านความรู้สึกอ่อนแอผ่านความปรารถนาที่ลดลงไม่ใช่เพื่อกล่าวโทษเราแต่เพื่อให้เราหยุดพักสักครู่และเริ่มดูแลตัวเองในแบบที่อ่อนโยนขึ้นคุณเคยรู้สึกแบบนั้นไหมคะ ตื่นนอนตอนเช้าพร้อมกับร่างกายที่สมบูรณ์แต่จิตใจกลับรู้สึกไม่สมบูรณ์ นั่งใกล้ภรรยาแต่กลับรู้สึกถึงระยะห่างที่มองไม่เห็น หากเป็นเช่นนั้นนั่นไม่ใช่ความผิดของคุณเป็นเพียงสัญญาณว่าร่างกายของคุณกำลังพูดขอให้คุณกลับมาดูแลมันอีกครั้งและข่าวดีก็คือมีวิธีที่ง่ายและเป็นธรรมชาติในการรับฟังสัญญาณนั้น เรามาเดินทางไปด้วยกันต่อนะคะ เมื่อไม่กี่เดือนก่อนดิฉันได้รับผู้ป่วยชื่อคุณสมชายเขาเป็นครูสอนประวัติศาสตร์เกษียณอายุอายุเจ็ดสิบปีอาศัยอยู่ที่เชียงใหม่รูปลักษณ์ของเขาเรียบร้อยน้ำเสียงสงบและในตอนแรกก็ดูไม่มีอะไรผิดปกติแต่เมื่อการให้คำปรึกษากำลังจะสิ้นสุดคุณสมชายก็ถอนหายใจยาวแล้วพูดว่าจริงๆแล้วหมอครับผมไม่ได้มาเพราะปวดหลัง แต่เพราะผมรู้สึกว่าไม่สามารถใกล้ชิดกับภรรยาได้มานานแล้ว และผมไม่รู้จะไปเล่าให้ใครฟังดิฉันไม่ได้ตอบทันทีเพียงพยักหน้าช้าๆเพื่อให้เขามีพื้นที่ที่จะพูดต่อ เขาเล่าว่าเกือบตลอดปีที่ผ่านมาเขาเริ่มรู้สึกว่าร่างกายของเขาเปลี่ยนไปมีความปรารถนาแต่ร่างกายกลับไม่ให้ความร่วมมือเขาเริ่มหลีกเลี่ยงกะ หาระอยู่ตามลำพังกับภรรยาบ่อยครั้งที่เขาเลือกที่จะเข้านอนเร็วขึ้นหรือแกล้งทำเป็นเหนื่อยนานวันเข้าไม่เพียงแต่ร่างกายที่ห่างเหินแต่ความรู้สึกก็ห่างเหินไปด้วยผมอายครับหมอผมรู้สึกเหมือนล้มเหลวในฐานะสามีเขาพูดเบาๆดิฉันไม่ได้ให้คำแนะนำเพียงแต่บอกว่าร่างกายของคุณสมชายไม่ได้ล้มเหลวเพียงแต่ต้องการการรับฟังและดูแลในแบบที่แตกต่างจากตอนหนุ่มๆดิฉันบอกเขาว่าผู้ชายในวัยเดียวกับเขาจำนวนมากก็ประสบกับเรื่องคล้ายๆกันและนั่นไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องยอมแพ้หลังจากที่เราได้พูดคุยกัน สองสาม เรื่องดิฉันจึงแนะนำให้เขาลองแนวทางธรรมชาติการผ่อนคลายแบบมีผู้นำทางการฝึกหายใจเบาๆการเปลี่ยนแปลงอาหารเล็กน้อยและแน่นอนการนวดจุดบางจุดที่สามารถช่วยฟื้นฟูพลังและความปรารถนาได้ สองสาม สัปดาห์ต่อมาคุณสมชายส่งข้อความสั้นๆมาว่าขอบคุณครับหมอ ตอนนี้ผมไม่เพียงแต่สามารถพูดคุยกับภรรยาได้แล้ว แต่ยังเริ่มรู้สึกถึงความอบอุ่นในความสัมพันธ์ของเราเหมือนเมื่อก่อนด้วยบางครั้งความกล้าที่จะพูดออกมาและเริ่มต้นใหม่อีกครั้งก็เป็นกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง พวกเราหลายคนอาจคุ้นเคยกับการได้ยินคำว่า นวด เพียงเพื่อบรรเทาอาการปวดเมื่อยหรือไม่สบายแต่ในโลกของการแพทย์แผนโบราณโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่พัฒนาขึ้นในประเทศจีนและในประเทศไทยของเราการนวดมีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมากมันไม่ใช่แค่เทคนิคการลูบไล้ร่างกายแต่เป็นวิธีการช่วยให้ร่างกายรักษาตัวเองหนึ่งในแนวทางที่ใช้กันอย่างแพร่หลายที่สุดคือการกดจุด เทคนิคนี้เกี่ยวข้องกับการใช้แรงกดเบาๆที่จุดเฉพาะบนร่างกายซึ่งเชื่อว่าเชื่อมต่อโดยตรงกับอวัยวะภายในและการไหลเวียนของพลังงานสำหรับชายสูงอายุการกดจุดสามารถเป็นสะพานเชื่อมร่างกายและความมั่นใจในตนเองกลับคืนมาได้โดยไม่ต้องพึ่งพายาบำรุงกำลังหรืออุปกรณ์ช่วย การศึกษาในยุคใหม่หลายชิ้นก็เริ่มให้ความสนใจในเรื่องนี้การศึกษาที่ตี พิมพ์ในวารสาร Journal of Integrative Medicine ในปี สองพันยี่สิบ แสดงให้เห็นว่าชายอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ทำการกดจุดเป็นประจำนาน สี่ สัปดาห์ มีการไหลเวียนของเลือดไปยังอวัยวะสืบพันธุ์เพิ่มขึ้น และระดับฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเพิ่มขึ้นภายในช่วงปกติ พวกเขายังรายงานว่ามีความมั่นใจในตนเอง และความใกล้ชิดทางอารมณ์กับคู่รักเพิ่มขึ้นด้วย ที่น่าสนใจคือเทคนิคนี้ไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ หรือค่าใช้จ่ายสูง ไม่ต้องฉีดยา ไม่ต้องมีใบสั่งยา เพียงแค่ความตั้งใจเวลาไม่กี่นาทีต่อวัน และแน่นอนสัมผัสที่อ่อนโยน และถูกต้องดิฉันเคยบอกผู้ป่วยคนหนึ่งว่า ร่างกายของคุณเหมือนสวน ถ้าเคยรดน้ำทุกวัน ตอนนี้แม้จะแก่แล้วก็ยังสามารถออกดอกได้ แต่ถ้าปล่อยให้แห้งก็อย่าแปลกใจ ถ้ามันจะเหี่ยวเฉาในที่สุด การนวดไม่ใช่เวทมนต์มันไม่ให้ผลลัพธ์ในทันที แต่ถ้าทำด้วยความอดทน มันสามารถเป็นการดูแลที่เรียบง่ายที่สุด แต่ส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงต่อร่างกายที่กำลังแก่ ชราและยิ่งไปกว่านั้น มันเป็นวิธีการกลับไปสนทนากับร่างกายที่เราอาจเงียบเฉยมานานแล้ว ตอนนี้เรามาถึงส่วนที่ผู้ป่วยของดิฉันถามบ่อยที่สุดควรกดจุดไหนและทำอย่างไร ดิฉันอยากจะเชิญชวนให้คุณเรียนรู้จุดนวดง่ายๆสามจุดที่มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อสุขภาพและความมีชีวิตชีวาของผู้ชายในวัยหลังคุณสามารถนวดจุดเหล่านี้ได้เองที่บ้านไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยไม่ต้องมีประสบการณ์พิเศษเพียงแค่สัมผัสที่อ่อนโยนและเวลาเล็กน้อยในแต่ละวัน จุดแรกอยู่ที่ฝ่าเท้าในการแพทย์แผนจีนจุดนี้เรียกว่าหยงเฉวียนอยู่ตรงกลางฝ่าเท้าค่อนไปทางนิ้วเท้าตรงส่วนที่บุ๋มลงไปเล็กน้อยเมื่อกดจุดนี้เชื่อว่าเกี่ยวข้องโดยตรงกับการทำงานของไตซึ่งตามแนวคิดดั้งเดิมเป็นศูนย์กลางพลังงานทางเพศของผู้ชายวิธีนวดก็ง่ายแค่นั่งสบายๆอาจจะดูข่าวเย็นหรือฟังวิทยุแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือกดจุดนี้เบาๆนาน สองถึงสาม นาทีที่เท้าแต่ละข้างทำตอนเช้าและก่อนนอนตอนกลางคืนผู้ป่วยของดิฉันบางคนถึงกับบอกว่าตั้งแต่เริ่มนวดจุดนี้เป็นประจำพวกเขารู้สึกว่าเท้าอุ่นขึ้นและนอนหลับได้สนิทขึ้น จุดที่สองอยู่ใต้สะดือประมาณสามนิ้วมือลงมาจากกลาง ท้องจุดนี้เรียกว่ากวนหยวน ในการบำบัดแบบดั้งเดิมจุดนี้เรียกว่าบ่อพลังงานเพราะมักใช้ในการรักษาภาวะมีบุตรยากในเพศชายในการนวดคุณสามารถนั่งผ่อนคลายใช้นิ้วกลางสามนิ้วกดเบาๆแล้วหายใจเข้าลึกๆช้าๆทำซ้ำนานสองนาทีถ้าคุณชอบฟังเพลงย้อนยุคอย่างเพลงของสุนทราภรณ์หรือชรินทร์นันทนาครก็สามารถเปิดฟังไปด้วยได้ดนตรีที่ทำให้ใจสงบจะช่วยให้ร่างกายตอบสนองต่อการนวดได้ดีขึ้น จุดสุดท้ายอยู่ด้านในของขาประมาณสี่นิ้วมือเหนือข้อเท้าด้านในชื่อว่าซานอินเจียว เมื่อกดมักจะรู้สึกเจ็บเล็กน้อยแต่นั่นเป็นสัญญาณว่าจุดนั้นทำงานและเชื่อมต่อกับระบบอวัยวะที่ร่างกายต้องการจุดนี้เชื่อมต่อไตตับและม้ามซึ่งเป็นอวัยวะสำคัญสามอย่างในการรักษาสมดุลของฮอร์โมนวิธีนวดก็คล้ายกับสองจุดก่อนหน้านี้ใช้นิ้วหัวแม่มือกดเบาๆและหมุนเป็นวงกลมเล็กน้อยนาน สองถึงสาม นาทีสามารถทำได้ขณะนั่งพักผ่อนตอนบ่ายอาจจะจิบชาอุ่นๆหรือแค่ปลีกวิเอ วกอยู่คนเดียวที่ระเบียงบ้าน สามจุดนี้ไม่ใช่แค่จุดบนร่างกายเท่านั้นแต่เป็นประตูสู่การปลุกระบบที่หลับไหลอยู่ให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งและถ้าทำด้วยความอดทนผลลัพธ์จะไม่ได้รู้สึกแค่ที่ร่างกายแต่ยังรวมถึงความมั่นใจในตนเองและความสัมพันธ์กับคู่รักด้วย บางทีหลังจากได้ฟังคำอธิบายไปแล้วอาจมีคำถามเกิดขึ้นในใจว่าจะปลอดภัยไหมถ้านวดเองแบบนั้น จะไม่อันตรายสำหรับคนอายุมากอย่างฉันเหรอ คำถามแบบนี้เป็นเรื่องปกติมากและดิฉันก็ได้ยินบ่อยๆจากผู้ป่วยที่เพิ่งลองใช้เทคนิคการกดจุดเป็นครั้งแรก คำตอบคือปลอดภัยตราบใดที่ทำอย่างถูกวิธีนั่นหมายความว่าแรงกดที่ใช้ไม่ควรแรงเกินไปไม่ควรทำให้เกิดอาการปวดหรือรอยช้ำมากเกินไปจุดประสงค์ของการนวดนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้ร่างกายปวดเมื่อยหรือถูกบังคับแต่เพื่อกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดและช่วยให้ร่างกายกระจายพลังงานได้อย่างสมดุลมากขึ้น สำหรับผู้ที่มีประวัติความดันโลหิตสูงเบาหวานหรือปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาทการนวดยังคงทำได้โดยมีข้อแม้ว่าแรงกดจะต้องเบาลงและใช้เวลาสั้นลงดิฉันถึงกับมีผู้ป่วยที่ใช้ไม้เท้าช่วยเดินก็ยังทำเทคนิคนี้ทุกคืนก่อนนอนเขาบอกว่าเขารู้สึกสงบขึ้นนอนหลับได้สนิทขึ้นและตื่นนอนตอนเช้าก็ไม่รู้สึกตัวแข็งเหมือนเมื่อก่อน สิ่งสำคัญคือการนวดนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อทดแทนยาหรือการรักษาจากแพทย์ไม่ใช่การรักษาหลัก แต่สามารถเป็นตัวช่วยเสริมตาม ธรรมชาติที่สนับสนุนกระบวนการบำบัดจากภายใน ดิฉันยังแนะนำให้คุณเริ่มด้วยระยะเวลาสั้นๆ หนึ่งถึงสอง นาทีต่อจุดแล้วค่อยๆเพิ่มเวลาขึ้นหากร่างกายรู้สึกสบาย ฟังร่างกายของคุณเองถ้าคุณรู้สึกผ่อนคลายและอบอุ่นหลังการนวดนั่นเป็นสัญญาณที่ดีแต่ถ้ามีอาการไม่สบายหรือเวียนศีรษะควรหยุดก่อนและปรึกษาเพิ่มเติมสิ่งที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับเทคนิคนี้ไม่ใช่แค่ตำแหน่งของจุดนวดแต่ยังรวมถึงความตั้งใจและความสงบในขณะทำด้วยอย่ารีบร้อนคิดซะว่าเป็นเวลาพิเศษสำหรับตัวเองเวลาที่จะดูแลร่างกายที่อยู่เคียงข้างคุณมานานหลายสิบปี ในบรรดาผู้ป่วยจำนวนมากที่ดิฉันเคยพบมีเรื่องราวหนึ่งที่ยังคงอยู่ในใจดิฉันจนถึงทุกวันนี้ชื่อของเขาคือลุงบุญมีอายุหกสิบเก้าปีอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆที่จังหวัดสุพรรณบุรีเขาเป็นชาวนาปลูกข้าวที่เกษียณแล้วเป็นคนเรียบง่ายพูดจาเบาๆและให้ความเคารพภรรยาอย่างมากแต่เบื้องหลังรอยยิ้มที่เป็นมิตรของเขาเขากลับแบกรับภาระที่เก็บงำไว้มานาน ผมไม่กล้ากอดภรรยาม หานานแล้วครับหมอนั่นคือคำพูดแรกของเขาเมื่อเรานั่งอยู่ในห้องตรวจไม่ใช่เพราะผมไม่รักเธอแต่ผมรู้สึกไม่คู่ควรเหมือนไม่มีพลังที่จะรักได้อย่างเต็มที่ เป็นเวลาสองปีที่เขาเลือกที่จะเงียบไม่เคยพูดถึงปัญหาของเขาเขาคิดว่านั่นเป็นชะตากรรมของผู้ชายที่เริ่มแก่ตัว แต่หลังจากที่ลูกคนสุดท้องแต่งงานและบ้านก็เงียบเหงาลงความปรารถนาที่จะกลับไปใกล้ชิดกับคู่รักก็เกิดขึ้นอีกครั้งเขาเริ่มค้นหาข้อมูลอ่านบทความเกี่ยวกับสุขภาพแล้วก็ไปเจอวิดีโอที่พูดถึงจุดนวดสำหรับชายสูงวัยเขาจึงเริ่มลองทำ ทุกคืนก่อนนอนเขาจะนวดจุดที่เท้าและท้องน้อยตามคำแนะนำเขายังเริ่มเดินเล่นรอบทุ่งนาเป็นประจำในตอนเช้ากินผักมากขึ้นและเปลี่ยนกาแฟยามบ่ายเป็นชาร้อนๆในสัปดาห์แรกยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญแต่ในสัปดาห์ที่สองเขารู้สึกว่านอนหลับได้สนิทขึ้นในสัปดาห์ที่สามเขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกสดชื่นในร่างกาย และแล้วก็มาถึงคืน วันครบรอบแต่งงานปีที่สามสิบแปดของพวกเขาบนโต๊ะอาหารมีเพียงเทียนเล่มเล็กๆจานสองใบเรียบง่ายและภรรยาของเขาที่ยิ้มอย่างเขินอายระหว่างการสนทนาภรรยาของเขาพูดเบาๆว่าพ่อกลับมาจับมือฉันอีกแล้วนะเหมือนตอนที่เราแต่งงานกันใหม่ๆเลย ลุงบุญมีไม่ได้พูดอะไรเขาเพียงพยักหน้าและจับมือภรรยาแน่นขึ้นบางครั้งสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ยาหรือเครื่องมือที่ทันสมัยแต่เป็นเพียงสัมผัสเล็กๆความตั้งใจที่จริงใจและความกล้าที่จะกลับไปใกล้ชิดอีกครั้งเรื่องราวของลุงบุญมีไม่ใช่เรื่องราวที่หาได้ยาก มันสามารถเป็นเรื่องราวของใครก็ได้รวมถึงคุณด้วยหากวันนี้คุณเต็มใจที่จะเริ่มใส่ใจร่างกายและความรู้สึกของตัวเองอย่างซื่อสัตย์มากขึ้น การนวดสามารถเป็นวิธีธรรมชาติในการฟื้นฟูพลังและความมั่นใจในตนเองของผู้ชายสูงวัยได้อย่างแท้จริงอย่างไรก็ตามเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สัมผัสได้จริงร่างกายก็ต้องการการสนับสนุนจากนิสัยประจำวันที่เรียบง่าย แย่แต่สม่ำเสมอด้วยผู้ชายวัยเดียวกับคุณหลายคนมักมุ่งเน้นไปที่ด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นเช่นการนวดหรือการบริโภคสมุนไพรแล้วก็ผิดหวังเมื่อไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงในทันทีความจริงคือร่างกายต้องการเวลาและการสนับสนุนอย่างรอบด้าน ประการแรกคือการรักษารูปแบบการรับประทานอาหารที่สนับสนุนสุขภาพของฮอร์โมนและการไหลเวียนโลหิตคุณไม่จำเป็นต้องควบคุมอาหารอย่างเข้มงวดหรือรับประทานอาหารราคาแพงเพียงแค่ตรวจสอบให้แน่ใจว่าในเมนูประจำวันของคุณมีผักใบเขียวเช่นผักโขมหรือผักบุ้งซึ่งอุดมไปด้วยแมกนีเซียมช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเพิ่มไข่ต้มถั่วลิสงคั่วหรือเต้าหู้นึ่งเป็นแหล่งโปรตีนและสังกะสีที่สนับสนุนฮอร์โมนเพศชายหากคุณมีโอกาสได้ทานหอยหรือปลาทะเลบ้างนั่นก็ดีมากเช่นกันในทางกลับกันพยายามลดอาหารทอดมากเกินไปหรือเนื้อสัตว์ติดมันที่อาจขัดขอวอ หางการไหลเวียนของเลือด ประการที่สองคือการเคลื่อนไหวเบาๆทุกวันการเดินเล่นตอนเช้าเอ เป็นเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีรอบบ้านหรือหมู่บ้านสามารถช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของเลือดและรักษาสุขภาพของหัวใจได้หากคุณสามารถทำได้พร้อมกับการตากแดดยามเช้าก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกผู้ชายสูงวัยหลายคนคิดว่าตัวเองอ่อนแอเพราะอายุในความเป็นจริงกล้ามเนื้อและหลอดเลือดของพวกเขาแค่ขาดการฝึกฝน และประการที่สามคือการลดความเครียดด้วยกิจกรรมที่ทำให้หัวใจเบิกบานความเครียดเป็นศัตรูเงียบของสุขภาพทางเพศของผู้ชายคุณสามารถทำสวนเลี้ยงนกสวดมนต์ทำสมาธิหรือแค่นั่งคุยเล่นกับเพื่อนวัยเดียวกันที่ศาลาริมทางเลือกกิจกรรมที่ทำให้หัวใจของคุณมีความสุขและยิ้มได้หากการนวดทำควบคู่ไปกับการดูแลร่างกายด้วยอาหารการเคลื่อนไหวและจิตใจที่สงบผลลัพธ์จะไม่เพียงแต่รู้สึกได้ที่ร่างกายแต่ยังจะฉายประกายบนใบหน้าและในวิธีที่คุณปฏิบัติต่อคนที่คุณรักด้วย ในวัยหนุ่มสาวความใกล้ชิดมาเกี่ยวข้องกับความแข็งแรงของร่างกายและความปรารถนาอันล้นเหลือแต่เมื่อ อายุมากขึ้นทุกสิ่งก็เริ่มเปลี่ยนแปลงไปร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมอีกต่อไปแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าความรู้สึกจะจางหายไปในความเป็นจริงในวัยชราความใกล้ชิดกลายเป็นสิ่งที่ลึกซึ้งขึ้นสงบขึ้นและมีความหมายมากขึ้น ดิฉันมักจะถามผู้ป่วยชายสูงวัยของดิฉันว่าครั้งสุดท้ายที่คุณจับมือภรรยาคือเมื่อไหร่คะ โดยไม่มีเหตุผลใดๆเลย เพียงเพราะคุณอยากจะใกล้ชิดหลายคนเงียบไปไม่ใช่เพราะพวกเขาลืมแต่เพราะพวกเขาไม่ได้ทำมานานแล้ว ความใกล้ชิดไม่ใช่แค่เรื่องของการสัมผัสทางกายเท่านั้น แต่เป็นเรื่องของการรับฟังซึ่งกันและกันการเตือนกันให้ทานยาการชงชายามบ่ายหรือแค่นั่งเคียงข้างกันดูโทรทัศน์ ความสัมพันธ์ในวัยชราเปรียบเสมือนหลอดไฟที่ไม่ได้สว่างจ้าอีกต่อไปแต่ยังคงให้แสงสว่างที่อบอุ่นและผ่อนคลายไม่ต้องการการพิสูจน์เพียงแค่ต้องการการมีอยู่และเมื่อร่างกายเริ่มได้รับการนวดดูแลและบำรุงรักษาความอบอุ่นนั้นก็สามารถกลับคืนมาได้ไม่ใช่เพื่อกลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งแต่เพื่อเพลิดเพลินกับเวลาที่เหลืออยู่ร่วมกันด้วยความรู้สึกที่ซื่อสัตย์สงบและสมบูรณ์ยิ่งขึ้น ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศในวัย หกสิบ ปีขึ้นไปไม่ใช่จุดสิ้นสุดของทุกสิ่ง เป็นเพียงสัญญาณว่าร่างกายต้องการการดูแล ไม่ใช่การลงโทษจุดนวดง่ายๆ สาม จุดที่เราได้พูดคุยยก อันไปนั้นไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นวิธีธรรมชาติที่สามารถช่วยให้ร่างกายกลับมาหาจังหวะของตัวเองได้อีกครั้งหากคุณยินดีที่จะใช้เวลาเพียง ห้าถึงสิบ นาทีในแต่ละวันเพื่อสัมผัสรู้สึกและชื่นชมร่างกายของคุณเองนั่นก็ถือเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่สู่การฟื้นฟูแล้ว เมื่อรวมกับอาหารเพื่อสุขภาพการเคลื่อนไหวเล็กน้อยและจิตใจที่เบิกบานร่างกายของคุณก็จะค่อยๆตอบสนองได้ดีขึ้นเราไม่ได้กำลังไล่ตามวัยหนุ่มสาวที่ผ่านพ้นไปแล้วเรากำลังบำรุงรักษาเวลาอันมีค่าที่เหลืออยู่กับคู่รักกับครอบครัวกับตัวเราเอง หากวันนี้คุณรู้สึกว่าสิ่งที่ดิฉันได้แบ่งปันมีประโยชน์ดิฉันขอเชิญชวนให้คุณเริ่มลองทำในคืนนี้อย่ารอช้านะคะกดปุ่มไลค์หากคุณต้องการวิดีโอแบบนี้อีกและเขียนในช่องแสดงความคิดเห็นว่าผมพร้อมที่จะนวดเพื่อความสุขของครอบครัวผม อย่าลืมสมัครรับข้อมูลเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสุขภาพอื่นๆนะคะสู้ๆค่ะรักษาสุขภาพด้วยและอย่าลืมยิ มุมในวันนี้